เดี๋ยวโจฟันเหลืองออกมาถึงทักทายกันแรงมาก
อุ้ย
อะไรอุ้ยอะไรพี่ต้อมเจอของดีเหรอพี่
เอออุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะครับ
อุ้ยด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะพี่
แม่งหนำตำตีนเลยอ่ะ
ไม่แบ่ง
ไอ้อุ้ยอะไรเอ้ยเจอคน
ยุคนี้ต้องวีได้แล้วมั้งไงอ่ะ
ตายแล้วตัวเนี้ย
มีอีกตีหนึ่ง
โอ้
โอ้ของหายโคตรไวอ่ะ
ของหาคนไปอะพอพี่ต้อมอ่ะเห็นเลย
ว้า โอ้ไอ้เหี้ยกดไปพักเลยพวกมึงอ่ะ
เนาะ
คือพี่ต้อมแบบ
มีตัวพี่มีตัว
อ้าวล้มแล้ว
ตีมันเยอะมากเลยพี่แถวเมืองเนี้ย น่าจะมีหลงเหลืออยู่นะพี่ตีนะ
อ้าวไอ้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บในบ้านมันเจ็บเสือวิ่งขวาเสือออกขวาไปเสือขวาติดขวาสุดขวาสุดไปขวาสุดเลยไปเลยไป
สวย
หลอกแล้วนะพี่หลอกแล้วนะ
เลย
เออพี่โลกกันเนี่ย
ไปเสือไปเสือ
โอ้โห ขวาไปขวาไปตัวเองเก็บของชัวร์
มีเปิดเอ้ยลูกซองเอ้ยลูกซองเอาดีป่ะวะไอ้ทศ
เอาพี่เอา
<laughs> กูชอบมึงว่ะอย่าเอาอย่างเดียวเลย สมัยนี้เขาบินยิงกันนะวะ บินยิงกันยังไงไอ้ทศ
บินอยู่
บินแล้วเหรอมี step อะไรใหม่ๆที่แบบผลิตออกมากันยัง
ยัง
เหรอ คือโดดยิงหัวนี่คือยังใหม่อยู่ใช่ไหม
เก่าแล้วพี่เก่าแล้ว
เอ้าแล้วมี step ไหนอีกอะที่แบบเป็น trick อะ
ชาร์จ
หันหลังยิงหัวพี่ผมเห็นอยู่
ฮะ
หันหลังแล้วยิงหัว
หันหลังแล้วยิงหัว
ใช่
Battle Royale. Battle in style.
ไอ้ทศบอกไม่ดีจานกูมาแล้วสัตว์ลงนี่แม่งเลย
สุ่มเลย
มากับอาจารย์อ่ะกลัวเลยว่าแค่ 3ตีเองสิโอ้โห
ไม่ไหวหรอโอ้โห ไอ้ยาแดงเถือกเลยแมปบั๊กปะเนี่ย
น่าจะบักพี่น่าจะบักดูทรงละ
ไหว พี่ต้อมคนเดียวก็เอาอยู่เลยเนี่ยหมุนเนี่ย
หมดมึงอย่าเพิ่งเข้าไปกลางวงนะเว้ยมึงเก็บขอบขอบก่อนนะช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
เอาพี่ ขออนุญาตไปลงน้ำแป๊บนึงนะ
จาน ไปไหนวะน้า
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เดี๋ยวมาอะไรไปไหนช่วยกันก่อนดิ
น้อง
ใจเย็น
น้องหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ย
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
เอาเจ็บแล้วทศบ้านนี้เจ็บแล้วทศเจ็บมากเก็บของอยู่
เอา เชี่ยยิงหัว209เลยวะ
เดี๋ยว
โอ้พี่
เฮียทางไทยก็มีคนไอเสือโดนซ้ำเหรอ
ใช่
ผมอ่ะ
ผมอ่ะ เอาดิพี่ต้อมยิงช่วยดิพี่ต้อมมาดิเอาดิเอาดิ
เลยตรงมา
มาละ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 
ไอ้ทอยทบเงาตัวนี้ก็มาตัวนี้ไอ้ทศโดนมาตัวหลังอ่ะทศ
โอ้ยเสียงเยี่ยอะไรวะ หนีมาแล้ว
ครับ
เอออ๋อได้ละ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อะ อ๋อเวลาโดนยิงใช่ไหม
แล้วไม่ได้จากมุมไหนวะ
ข้างบนพี่ข้างบนอุ้ย
มุมผมยิงไหมหน่อยเดี๋ยว
โอ้มันยิงมันยิงมันยิงบนอากาศ
อยู่บนอากาศเลยเหรอ
ใช่พี่ยิงผมคาอากาศอะ
เยอะมาเลยมันก็เจ็บกูก็เจ็บเอาเด้พี่เข้าหลังมาดิเข้าหลังมาดิเข้าหลังมาดิมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันโลแล้ว เจ็บไม่ได้วะ
เอาไอ้วอลไปตั้งพี่
อ่าปอบลงไอ้เหี้ยมาดิ
แบ่ง
ยาผม
เอายาไปเอายาไป
พี่จ๋า
ว่าไงน้อง
จุ๊บหน่อย
หูหนวกว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเยอะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ได้ยินไม่ค่อยชัดเลยน้อง ไอ้เหี้ยพยาธิอัดอุดหูแล้วตอนเนี้ย เอาเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยว
มีอ่ะมีเฮ้ยอย่าไปยุ่ง
เอ้า ไอ้เหี้ยจะชุบเพื่อน
พี่เป็นอะไรกับมันอ่ะ
เออใช่
มันเป็นหัวแคนเป็นหัวแคนกูคือที่กูต้องเป็นอะไรกับมันก่อนใช่ไหมกูถึงจะแบบจะชุบได้เนี่ย
โอ้ผมหาใหม่ก็ได้
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ป่าป่าพี่ป่าป่าเปล่า
เดี๋ยวอะไร โอ้โห
ไอ้เหี้ยตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ของเยอะ
<laughs> เปล่า
สวัสดีครับสวัสดีมา เดี๋ยวโจฟันเหลืองออกมาถึงทักทายกันแรงมาก
อุ้ย
อะไรอุ้ยอะไรพี่ต้อมเจอของดีเหรอพี่
เอออุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะครับ
อุ้ยด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะพี่
แม่งหลังตามตีนเลยอะ
ไม่แบ่ง
ไอ้อุ้ยอะไรเอ้ยเจอคน
ยุคนี้ต้องวีได้แล้วมั้งไงอ่ะ
ผมเอ้ยมันก็มีได้เหมือนกันหรือเปล่ามันอ่ะ
ฮ่ามือไวนะสัตว์
จอดเลยพี่ผมจอดอยู่ผมจอดอยู่
เจ็บนะเจ็บนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเจ็บนะ
โรหนึ่งทศ
ผู้ หญิงน้องแล้วผู้หญิงน้องแล้ว
ตรงรถเหรอตรงรถเหรอตรงรถ
มันไม่ผมมามุมผมเลยมันไม่ผมมาวัดกับผมเลยอ่ะพี่
ตรงไหนพี่
พี่ต้อมซ้ายมือมี
วิ่งมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีขึ้นซ้ายขึ้น
ต้อมซ้ายมือมี ลงหัวไปนึงลงหัว2 เมตรพี่ต้อม
ยิงไปแล้วอ่ะยิงไปแล้วมันตั้งไอ้วอไอ้ตังมึงทะเลาะกับใครไว้เหี้ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว พี่ต้อมไปจอมมาจอด
ไอ้เสือชาร์จเสือเอ้าเอ้า
ตายแล้วตัวเนี้ย
มีอีกตีหนึ่ง
โอ้
โอ้ของหายโคตรไวอ่ะ
ผมหาโคตรไปอะพอพี่ต้อมอ่ะเห็นเลย
ว้า โอ้ไอ้เหี้ยกดไปพักเลยพวกมึงอ่ะ
เนาะ
คือพี่ต้อแบบมือโคตรไวอ่ะ
โอ้ปืนลั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
มือมันลั่น
คนขับรถคน
เอ้า
ช้าว่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน
ขับรถ
skin แล้วอ่ะ
มีอะไรกระทบกับกู
ข้างหน้าผมตัวเดียว มันชุบมันเยอะ
รถระเบิดรถระเบิด
มันวิ่งมันวิ่งพี่มันจ้ำอ้าวพี่มันจ้ำอ้าว
จำไปไหนอะ อยู่ในบ้านปะ นี่ในบ้านในบ้าน
บ้านบ้านบ้านพี่บ้านบ้านแดง
มาเดมาเด
มันจำขึ้นข้าง
บ้านแดง
กู
บน
ยิงตูดสนั่นอ่ะ
มีอีกตัวพี่มีอีกตัว
อ้าวล้มแล้ว
พี่มันเยอะมากเลยพี่แถวเมืองเนี้ย น่าจะมีหลงเหลืออยู่นะพี่ตีเนี้ย
อ้าวไอ้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บในบ้านในบ้านมันเจ็บเสือเสือวิ่งขวาเสือออกขวาไปเสือขวาติดขวาสุดขวาสุด
สวย
ไปขวาสุดเลยไปเลยไปเลย
มัน หลอกแล้วนะพี่หลอกแล้วนะ
เออพี่โลกกันเนี่ย
ไปเสือไปเสือ
โอ้โห ขวาไปขวาไปตัวเองเก็บของชัวร์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้เกี้ยงอ่ะ
ไม่โอบล้อมเอ้ยมันโหนสลิงมาแล้วตัวนึง
ไม่มีอ่ะโหพี่ต้อมเกิน
นี่ไงมึงเห็นมันยิงไหมเนี่ย
ประเด็นแล้วกูเชื่อได้ไงพี่เมื่อกี้นะพี่
ไม่มันอยู่นี่จริงๆเนี่ยกูยิงให้ดูเลย
แต่งครบละ
ยิงให้ดูพี่ผมยิงให้ดู
โอ้ยเสือไอ้สัตว์
พี่ต้อมซ้ายมือพี่ต้อมซ้ายมือมีพี่ต้อม แน่พอผมเล่นกับพี่พี่ก็ไม่เล่นกับผมไม่ได้เห็นปะ
เขาทำมันทำไมดูย้อนหลังไม่ได้
ไอ้เหี้ยปุ่มพัง
พี่ดูดิมีคนอิจฉาเราด้วยของเมื่อกี้เลยปลาใส่เราเห็นปะ
ไม่ลุกไม่หนีด้วย ข้างหน้าเราหน้าเราบนเขาบนเขา
เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวผมเก็บของให้
หน้ากูหน้ากู
เดี๋ยวเอ้ยสายมือพี่สายมือมีพี่ต้อมสายมือมี
วันนี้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 ก่อน ล่วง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 
ดีดีดี ดีมากครับ
เดี๋ยวนี่ตายแล้ว
ยิงขวาเลย
รถมาพี่รถมา
เดี๋ยวสเตนนี่มันขับรถเก่งเนาะ
เฮ้ยมันขับรถไป
ใครยิง
เอ้ย พี่น็อก
มันมีคนอยู่ในบ้านตัวนึงนะบ้านข้างหน้าเนี่ย น่าจะจอดแล้วล่ะ
เฮ้ย โอ้ยชนกู
ในบ้านน้อยยังอ่ะ
ยังพี่น้อง
ไหนบ้านไม่น็อก กูเนี่ยน็อกแล้วตอนเนี้ยกูอ่ะ
มา
โอ
มาดิพี่
้
ไอ้กูยิงเพื่อน
ต้อมมาดิ
อีทศ
เอ้า
เฮ้ยเจ็บเจ็บพี่โจโจก็เจ็บเลย เอาเลยเอาเลยพี่ มาผมมาละ
มันลูกซองชาร์จนะเว้ย
โอเค
ต้อมสู้เลยพี่ต้อมสู้เลยพี่ต้อมไหว
รอโบไม่อยู่ มันลงละมันลงละ
เออกูสู้อยู่กูสู้อยู่น้องไม่ต้องห่วง กูไปสู้กันแล้วกัน มันตายไหมเสือ
หลังไอ้ดอกพี่ต้อมหลังไอ้ดอกมีตัวนึง
โอ้ยเสือยังเปิดมาได้ไงอยู่ตรงกู ไอ้เสือเอา
น้อง
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
มี
มีปะเนี่ย
โทษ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 ราคาใกล้โทษน้องน้อง
ตัวหนึ่งปะ ไม่มีด้วยวะ ป้อมมีคนป้อมมีคน
ไปแล้ววะ
ไม่มีว่ะ
เขียน
นึกว่าคน
เฮ้ยเอา
โอ้ชิวจัด
แล้วกูกลับมา เฮ้ยกูได้คิวด้วยจากไหนวะเนี่ยมีปืนแถวไหนพี่จกบ้างมาน้องชาย
ศพพี่เลยศพพี่เลย
ป้อมป้อมป้อมเอาป้อมป้อมป้อมมีตัวเดียวป้อมมีตัวเดียวเนาะ
มีเหรอ
ป้อมสรุปมีใช่ปะกูว่าแหละตอนีแรกไม่มั่นใจ
ม อุ้ย เออมีแหละ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากไอ้มันตายเลยมันตายเลยมันตายเลย
ตายพี่ตาย จุกรู
มีเมียมีนะ
เฮ้ยมีอยู่ด้วย
โทษเก็บเลยโทษโทษเก็บเลยมา มี 12
เฮ้ยโอ้โห เครื่องบินพี่เครื่องบินหลังเครื่องบิน
พี่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะตรงมาร์คเลย
ครับ
เฮ้ย
ผ่านไปแล้วนะ
เครื่องบินนะพี่เครื่องบินมีตัวหนึ่งเนียน
โอ้ติดเป๋าพี่เลย
ไหวพี่ต้อม
รถล่วงรถล่วงไอ้ทางซ้ายทศสามซ้ายหน่อยซ้ายมือมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
เย็น
ไอ้เหี้ยกันรถจะ
ว้าว
ไหวพี่ต้อมเหมือนที่ผม
โอ้โหเฮีย ป้อมกูนี่ยิงทุกทิศว่ะ
ทำไมถึงจะเบ็ดปืนมันเบาอย่างวะ
ขวาตรงพี่โจอะ
มีอีกเหรอ เหลือกี่ตัววะมันเหลือเยอะจังวะ
ตรงพี่โจเหลือสองตัวพี่ช่วยพี่โจหน่อยพี่
ไป
มันจะมาล้อมผมแล้ว
โทษไปโทษไปโทษไปโทษ
เกิดเกิดเปล่า
เนี่ย
ผมชุบได้นะ
นี่ไงมัน อ๋อนี่ โอ้โห
โอ้กูยิงแม่งไม่แตก
มึงไหวมึงไหว
ขอชุบหน่อยขอชุบหน่อยไหวจริงเหรอไอ้เหี้ย
ชุบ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 
โอ้
เออตายเลย
กำใจเย็นเลยพี่
เหลือแค่ตี้มันอะเหลือแค่ตี้มันอะพี่
ผมว่าก่อนเฮ้ย
4-1เว้ยนิโจมึงไหวอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
นิดเดียวเองอ่ะจะได้แชมป์อยู่ละ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You.